ครับสวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมทางบ้าน อ่ามื้อนี้ขอต้อนรับเข้าสู่ อ่าวัดดงนาเพลิน ครับมื้อนี้มาติดตามเลข ที่เขาทั้งบนทั้งล่างกัน กับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี อ่าคือสีเบิ่งสีเห็นกันกับผู้ใดบ่เบิ่งก็บ่เห็นเด้อ อ่าติดตามช่องบ้านเฮาพาโชคอ่าเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์อ่ากดติดตามให้ด้วยเอาติดตามตัวเลขที่สวยงามครับ
นั่งอยู่ผมก็นั่งก็นั่งแบบนี้แหละแต่ว่าผมนั่งต่อเพิ่น วันนี้มีพระองค์หนึงมันได้ยางมาถามนะ เพิ่นนั่งต่อผมว่าลูกน้องผมได้ยางมาถามว่าอาจารย์ได้หลายปานใดแล้ว
หมายถึง
ผมก็เลยว่าผมได้ยี่สิบผล
โอ้เพิ่นถามว่าพรรษาเนาะ
พรรษาพระเขาเป็นผล
ได้จัก ครับ
โอ้
เออผมผมก็ว่าได้ยี่สิบผล แต่ว่าผู้เพิ่นว่าได้ใส่หลังมื้อเช้าก็นั่งเว้ากันมันก็ว่าเพิ่นได้สองศูนย์มาคือกัน ว่าแต่เจริญศีลมันก็ว่าได้สองศูนย์มาคือกัน
เอา บ่เอาก็มาได้สองศูนย์คือกันกับของอาจารย์ก็กัน
แม่น
ยี่สิบผลนี่หมายถึงสองศูนย์นี่เนาะ
เออ
ยี่สิบ
เมื่อกี้มันแม่นคือความฝันเลยนี่อาจารย์เพิ่นมาเมื่อกี้นั่งกันเพิ่นก็ถามผมเหมือนเด้อาจารย์ได้หลายปานใดแล้ว ผมก็ตอบเพิ่นยี่สิบผลคือเก่าแหมเพิ่นถามผมเมื่อกี้นี่
เอ้า ครับฝันเป็นจริงตัวนี้
แม่นี่เอาผมยังบอกอยู่เนาะผมเนาะปู่ ผมนั่งอยู่หั่นนะเพิ่นก็ถามผมว่า มันอันมันมานึงหั่นนะเพิ่นเพิ่นถามผมนะเมื่อกี้นี่เพิ่นมาแต่เพิ่นมาแต่เมืองเลย เพิ่นนั่งอยู่หั่นน่ะ เพิ่นถามว่าอาจารย์ได้จักผลแล้วว่าซั่นได้สิบได้ยี่สิบผลผมก็ว่าจังซี่ล่ะ
ครับ
ฝันจังไดมันคือเป็นจริงผลมันสิบ่ สองแปดสองแปดศูนย์สอง สองศูนย์แปดนั่น สองศูนย์นั่น แม่นบ่
อาจารย์ ตามลัทธิของอาจารย์อาจารย์ว่าสิเป็นเลขตัวใดครับ
หืม
สิเป็นเลขตัวใดครับฟันฟันแบบ
อันฟันแบบนี้
คันว่ายี่สิบผลนี่มันก็สิเป็นสองศูนย์นั่นแหล้ว
นี้ครับ
มันก็ลงโตยี่สิบคน
ยี่สิบ มันก็ลงตัวพอดี
ลงลงตัวเลยเนาะครับเนาะบ่มีบ่มีตัวเพิ่มมันบ่ครับ
ลงตัว ผมมีตัวเพิ่มผมมีตัวไปตัวมาเนี่ย ว่าเพิ่ม เพิ่มก็จะว่าเพิ่มแปดหมอ
แปดนี่คือคือในนามพระบ่ครับ
นี่แล้วคือหมดเนี่ยกันได้หาสามตัวเดียวแล้วมาเอาสี่ใส่ นี่เกเกตัวแล้วหัว
โอ้หัวจังได้เอาซีได้ได้เจ็ดตัวกันนำซีสามหา
ไอ้นาว่าใส่แล้วบ่สู่บ่สู่เสียตู้คนซ้ำเลย
ได้
ผมว่านี่ พิจารณาเอาโลด
อืม
มาเห็นที่แรก
แล้วแต่พี่น้องสิพิจารณา
มาเห็น
แค่สองศูนย์แค่แค่ลักร้อยก็ได้
เอา
อันนั้นเป็นเจ
แปดสองศูนย์
เพราะว่ามีพระยางมาถามว่า
ตูเป็นผู้เขียน
วันนี้บ่จ้ะ
อาจารย์ได้จักผลแล้วว่าซั่น เพราะว่านั่งคุยกันอยู่หลายองค์นี่เพราะว่าผมนั่งสูงกว่าหมู่เนาะ เพราะว่าตำบลนี้ผมก็อาวุโสกว่าหมู่เนาะ
ครับ
คือตำบลนาไส้ บ่แม่นผมนี่ก็อาวุโส ผมก็บ่ได้ว่าดอกเพราะว่า จังนึงสิแม่นผมนี่ล่ะเพราะว่าผมบ่สูงกว่าหมู่
ครับ
หลายพรรษาก็มี
อืม หลายพรรษากว่าหมู่
ยี่สิบผลเนาะอาจารย์เนาะ
อืมผมก็เลยว่าได้ยี่สิบผลได้ยี่สิบพรรษา อืมอันนี้ ความฝันนั่นน่ะ
ฝันเมื่อคืนนี่บ่อาจารย์
ฝันเมื่อคืนนี่ บ่ไปบ่มาเลย
อยู่สั่งมาก
<laughs> อยู่ทางมั่งมานี่เพิ่นมาแต่เสบ้านนาทรายเพิ่นก็ว่าเพิ่นได้สองศูนย์มาคือกันบ่พ่อ
ครับ
พ่อฝันว่าจังไดคือว่าได้สองศูนย์
เขาลูกแค่รถ
โอ้เขารูดใส่รถเนี่ยเพิ่นได้สองศูนย์มาคือกัน
ใช่เอาจูนพูนแต่รถเบอร์รถเขาเก้าสองศูนย์
ลูกชาย เอา เอ้อ ผมมันสิได้เก้าสองนั่นเห็นว่าล่ะได้เก้าเพิ่นได้เก้าสองศูนย์มาคือกัน
ครับ
เอาก็เก้าตัวกันพระนะ คันถามอาจารย์ก็เก้าตัว
บ่ลูกชายเป็นแบบใดพ่อนี่ลูกชายยังไง
อืม
โอ้เจ็บท้องระบาดนี้เจ็บท้องมันเมารถไปนะตั้งว่าโรงพยาบาลออกก่อนใจรถเลย
อืม
อืมก็เอาเลขรถจนมีสามตัวหนึ่งเลขรถ
อืม
แท็กซี่
อืม มาพ่อใหญ่พ่อใหญ่เจริญศิลป์เราบ่เห็นเพิ่นบัดผู้นอนอยู่รถขาขึ้นห้างอยู่พุ่น
โอ้ยเลยนะ
ความหมายที่ว่าเพิ่นได้สองศูนย์มาเพิ่นได้มาแบบใดผมก็บ่ได้ถามเพิ่นครับ เพิ่นก็ว่ามีแต่ว่าเพิ่นได้สองศูนย์มาคือกันว่าซั่น แต่เพิ่นก็เขาก็ความฝันไปเบิดบัดนี้ อืม เอา
คือมาได้ตัวเดียวกันครับที่อาจารย์
อืมเอาพิจารณาเบิ่งเด้อแม่นบ่ล่ะ
มันมันเขาก็ฝันอาจารย์มันเขา
อืม
ครับกับพิจารณาไปเบิ่งเป็นแนวทางเนาะ
อืม
เบิ่งเลขทูบนี่เขากันบ่เขากันเออจัดหนัก
อืม
จะล่าแล้ว
โอ้รอเลขโค้งที่ครับนี่บ่เจ๊น้อย
อืม
โอ้สอดคือเก่าปากกา
อืม
หาปากกาได้ก็มาเขียนก็สอดคือเก่ากระดาษ
ต้องหากต้องหากระดาษแข็งห้องไว้พอ
โอ้ยโอ้ย
มันแม่นตัวพอหากระดาษแข็งห้อง มันแม่นดีที่ผมเฮ็ดจังซั่นตัวหมึกมัน
สอดซะซ่า
ที่ว่าหมึกมันแห้ง
พุ่นน่ะ
น่ะเพิ่นก็ได้มาคือกัน มันก็ว่าเขาเรียกว่าเข้ากันเนาะโอ้ยจะว่าเข้ากันได้ไงเด้ผมว่า อืม
รายละเอียดก็ตามนั้นล่ะเด้อเก้าสองศูนย์มาแต่ไส
อืม
ออกลูกในรถ ได้เด็กน้อยเป็นผู้ชาย
ออกลูกค่ารถออกลูกในรถ
อืม
ตัวขาวจูพูนหน้าตาน่ารักเลขทะเบียนรถมีแค่สามตัวเท่านั้นคือเก้าสองศูนย์
อืม อืม
มันมาตรงกับความฝันอ่าพระอาจารย์วัดดงนะ
เอาว่างค่ะแม่สิได้ย่างนำ
เอาเลขฝัน
น่าจะเจริญศิลป์ก็สองศูนย์
กัน
เลขฝันเท่านั้นล่ะ
คือกัน
กันนั่นล่ะ
อ่า
มันตรงกันพอดีเลยเนาะค่ะเก้าสอง
มาตรงกันสามหม่อง ตรงกันเป๊ะเลยกับความฝัน
ตรงกันสามที่เนาะ
ตรงกันสามหม่องเลย
สามหม่องเลย
คิดดี
ก็ปูน่ะได้ถามผมเมื่อกี้นี่ปูนั่งอยู่หั่นเด้สี่หม่องแล้วว่า
นี่ดี
แต่ว่า ผมฝันว่าพระถามผมว่าอาจารย์ได้ได้ได้ผลแล้ว ทำไมผมได้ยี่สิบผลมาอาจารย์อาจารย์ผมแล้วเพิ่นก็ถามผมเหมือนกันว่าเมื่อกี้นี่ อาจารย์ได้จักผลก็ได้ยี่สิบผลแล้วเอ้า คือความฝันเด้อบาดนี้ว่า
อืม ครับไป
สี่หม่องเลยมามื้อนี้ เพิ่นก็ถามผมเหมือนกันบาดเพิ่นเลยว่าเพิ่นได้ยี่สิบสามพรรษายี่สิบสามผลผมสิบาปนี่ผมอาจารย์กราบผมผมบอกเลยว่าอยู่จริง แล้วก็ มีสี่หม่อง อาจารย์มาจากเมืองเลย
โอ้เพิ่นมาจากเมืองเลยแม่นบ่ครับ
อาจารย์นั่ง เออ มันเลยมากราบผมผมก็เลยว่าโอ้ผมก็เลยถามว่าอาจารย์ ได้หลายไปเลยได้ยี่สิบสามผมก็ได้ยี่สิบผลนี่มาสั่น อืม เป็นก็
กันเนาะค่ะ
อืมเป็นบุญ
บัดนี้อ่า
อืม
แปดนี่สิเอาแปดใส่หลักร้อยหรือเอาเก้าใส่ตามทะเบียนรถเด็กน้อยออกลูกก็ได้เนาะค่ะ
แม่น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  อืม
แปดใส่ก็ได้
อืม
แปดสองศูนย์ก็ได้
อืมแม่นแม่น
ผมบ่ใส่แล้วเด้
เก่าเลยบ่เก่ามันมาแล้วออกลูกเสรถเลยบ่
ครับ
โอ้เอาง่ายเลย
มันบ่ยากเด้เอา
มันเก้าสองศูนย์
มันหาหม้องสิไปเอามันยาก
มันหาหมองเดียว
ทะเบียนก็เก้าสองศูนย์แล้วก็เอาเก้าสองศูนย์รถก็ได้
ครับมันเป็นเก่าแล้วครับ
อืม
แล้วแต่
เก้ากับเก้า
แต่ว่าเป็น
เอออาจารย์เป็นเก่าแล้ว
จังไดจัง เข้ากันกับเพิ่นในเหตุผลมันจังเข้ากันกับเพิ่นน่ะนี่เดี๋ยวนี้
แม่นแล้วล่ะเลขตัวนี้
แต่ว่า
เออ
เรื่องอาจารย์นิมิตนี่ทวนให้อีกนะครับ
เลขงามเนาะ
อาจารย์ครับนิมนต์ทวนความฝันให้ฟังนะครับ
นี่ นี่พระเพิ่นนั่งที่นิมนต์ไปเพิ่นนั่งเรียงแถว เพิ่นนั่งอยู่ตามที่เขาเห็นตามงานตามงานนั่นล่ะพ่อ มาเนี่ยผมได้นั่งก่อนหมู่ นั่งก็นั่งก่อนหมู่ล่ะ ผมอยู่บวชก่อนผมดอกมีพระองค์หนึงเขามาถามผมว่าอาจารย์ได้จักผลแล้ว ผมว่าผมได้ยี่สิบผล ได้ยี่สิบผล
ฝันฝัน
มามาเมื่อกี้อาจารย์เพิ่นก็มากราบผมอีหลีดิ
ฝันว่าฝัน
มากราบผมอีหลีเพิ่นก็ถามผมผมก็ได้ว่าผมได้ยี่สิบผลคือกัน
ยี่สิบผลเนาะยี่สิบพรรษา
อืม อันอันนี้เป็นความจริงนะเพิ่นมากราบเมื่อกี้เป็นความจริง
บ่แม่นความฝันติค่ะ
มันเป็นความฝันอัน
ในความฝันนั่นยี่สิบผลเนาะก็เท่ากับว่าเป็นสองศูนย์เนาะครับ
เออ ฝันก่อนแล้วอันฝันก่อนแล้วที่ว่ามีคนออกมาถามมัน
มันไปตรงกันเนาะ
มันไปตรงกันบาดนี้ลูกเพิ่นออกลูกใส่รถ
ครับ
ก็มาเก้าสองศูนย์ก็ฟาดเก้าสองศูนย์ไปรถกันเดียว
ครับนั่นแหล้ว
จวดจาดฟาดบึ้ม
เห็นว่าเห็นว่าเที่ยวก่อนนั่นน่ะ
แม่น
จักเอาซีมาเฮ็ดอีหยัง
แม่น
<laughs>
<laughs>
เกตูก็ว่าจังสั่นละ
เออ
เออซื้อได้ใช่ก็ได้คือ
บ่เพิ่นกับเพิ่นเพิ่นบังแหม
ไม่ผมก็เอาสามสี่ห้าแหล้วเนาะ
โอ้ย
เพิ่น
สามสี่ห้าเต็มตีนเลยเนาะ
บังเพิ่นบังแหมเพิ่นบังเพิ่นบัง
เพิ่นบังไว้
บังเพิ่นบังคือดอกมัน
อืมเพิ่นบังไว้
คือว่ามันเข้ากันหลาย
วันนี้ล่ะที่ได้ตรง
เข้ากันหลายหม่องหลายคือเพิ่นสิบังไว้เนาะ
เออนั่นแหละ
มันเข้า
เพิ่นบังไว้
มันเข้ากันหลายหม่องโพดเพิ่นเลยบังไว้
เพิ่นบอกกันไหนมาวัดที่วัด
อืม
แห่โอมาที่วัดบ้านคอนนับเพิ่นเด้อวัดป่า
เอาเบิ่งเอาเด้อบัดนี้
เพิ่นบอกว่าวัด วัดอัน วัดอัน
อย่าเว้าแฮงหลายมันถ่ายคลิปอยู่อย่าเว้า
โอ้โทษจ้ะ ขอโทษจ้ะพระอาจารย์ คุณนี่เพิ่นขาว
มันสิเป็นคือบ่
แต่ว่าผมว่าอยู่
ครับก็
บ่
ให้พระอาจารย์เรามีหยังที่สิฝากถึงพี่น้อง
มันมันไหลบ่ได้สัญญาณมันบ่มี
เอฟ ซี บ่น้ออาจารย์ครับ
ก็แนวฝากก็เป็นมื้ออื่นนี่เป็นมื้อทอดทอดต้นดอกผาต้นดอกเงินเนาะ
อืม
ทางวัดเฮาก็ ก็สิได้ ต้นดอกผาต้นดอกเงินก็สิได้ร่วมต้นดอกผาต้นดอกเงินมาทอดถวายทางวัดเฮา ทั้งญาติโยมผู้โชคดีเนาะเออ ก็จะทำบุญทำทานนำจะทำบุญทำทานนำให้ชีวิตอันเนาะ จิตใจสว่างรุ่งเรืองขึ้น ทำมาหากิน ขึ้นเนาะเออมีเงินมีคำก็ สมทบทุน สร้างศาลาเฮาก็ ติดต่อมาทาง YouTube หรือว่าเบอร์โทรเนาะ เออผู้โชคดีเนาะ
ครับบ่โชคดีก็แล้วแต่
เออ
บ่โชคดีอยากทำบุญนำก็ได้
ผู้เพิ่นอยากมาทำบุญทำทานก็ได้ครับ
เออแม่นเออ
เพิ่นบอกอยู่เด้พระอาจารย์เพิ่นว่าเจตู่เอาเบอร์โทรพระอาจารย์ได้เด้อ
มื้อนี้ก็มีมื้อนี้ก็มีบาทให้ย้อนอยู่นี่มื้อนี้
จ้า
เออ
ย้อนลงเลย
เออ ก็ ไปเอาไปให้น้อเพิ่นน่ะ อืมแต่ว่าจังเฮียนนั่นเฮียนถือว่าทุกคนบ่ถือกัน ซุ่มอยู่ตาราง
ยายหน่อยบ่ถือบ่ได้ซื้อเด้อท่านน้ำลอยนึง
โอ้บ่ถึงแต่ผู้บ่ซื้อ
ซุ่มอยู่ตาราง
อืมครับครับโอ้
อืม
ครับครับครับ
น้องแม่ก็ถือนะมาวัดตะทอง
ครับบ่ถึง
โอ้ยอีแม่
ถือกันแล้ว
เราถือ
บ่ถึงแต่ผู้บ่ซื้อว่าซั่น
ซุ่มใหญ่ขึ้นมาก็เลยพวกละหมื่นหมื่นห้า
ซุ่มอยู่ตารางบ่ถึงซุ่มอยู่เทิงเรือนถึงหมดว่าซั่นเพิ่นว่า
ไก่
พี่น้องคิดเอาโลดเด้อครับ
ไก่บ่ถือ
ไก่บ่ถือ
บ่ถือตั้งแต่ไกล
ไก่ เออก็ขอบบุญขอบคุณเนาะกาแฟเนาะ
นี่แหละครับท่านผู้ชมครับ ครับตัวเลข
อืม
เออขอบบุญขอบคุณกาแฟเด้อขนมเส้นเจตู
แนวทางวัดดงนาเพลินครับ
โอ้ยว่าและก็เจตูมันก็ได้หลอดไฟมาถวายหลายอยู่ที่ครับไปบ้านเฮาเก้าซี่บ่ ได้ถังแก๊สได้ชุดหนึงพุ่นนี่
ค่ะ
เออทางพศเฮาก็ร่วมทำบุญ
ค่ะ ขอ
ครับเดี๋ยว
ทุกทุกคน
อนุโมทนา
สิ
ทุกคน
บุญนำค่ะ
เดี๋ยวสิไปทายให้เด้อครับหมายเลขบัญชีครับพี่น้อง
อืม อืม
และหมายเลขบัญชีหรือเบอร์โทรพระอาจารย์ครับเดี๋ยวสิสักพักหนึงสิทายให้ครับ
อืม
อืม น่ะเอาเบิ่งนี่เบิ่งเอาคักแล้วบ่นี่
จ้า
ให้นวลเบิ่ง
อ่า
แคบเอาเด้อค่ะ
ทางแม่นวลมันก็ทำบุญน้ำเลี้ยให้ดอกทุกเที่ยวล่ะ
นี่ล่ะ
ครับก็มาอ่าสัมภาษณ์กันต่อ เพราะว่าเลขตรงกับเลขอาจารย์ครับเพิ่นได้มาจังไดเลขตัวนี้ อ่ามาถามกันครับ เอา
ตามต่อเลข
เข้ากันแท้ที่
เออเลขคือเข้ากันแท้มันเป็นจังไดเนาะเลขครับ
ตามต่อเลขเลขเลขเก้าสองศูนย์นี่
ครับ อืม
อ่า
แม่นบ่
ครับอืม
อ่าเอาเอาถามไปสิเป็นผู้ถามก็ถามเพิ่นตัว
ค่ะ อ่าสวัสดีค่ะคุณพ่อ
ครับครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณพ่อชื่อหยังคะ
พ่อทองเที่ยงครับ
พ่อทองเที่ยง
ครับ
อันคุณพ่อเลขเก้าสองศูนย์นี่มาได้จั่งใดคะ
เขาออกลูกแค่รถครับผมผมก็ครับ
โอ
บอกบอกแห้งๆ
้
ครับเขาออกลูกแค่รถครับผม
บอกแห้งๆอ่า
ค่ะ
เขาออกลูกแค่รถแล้วก็เห็นก็เลย นั่นมันก็เลยบ่ได้จดเนาะมันก็เต็มตาเลยนะ
ค่ะ
อืม
ครับ ก็เลยเบิ่งมาเบิ่งมาบอกกันนะ
ค่ะ
บอกโชคบอกลาภช่วยกัน
ทะเบียนรถตัวนี้แม่นบ่คะพ่อ
แม่นครับผม
เป็นเด็กหน่อยผู้หญิงผู้ชาย
เป็นผู้ชายครับผม
เป็นตาฮักบ่พ่อ
เอายุ่นคุณ
เพิ่นอันโบราณเพิ่นว่าเด็กน้อยผู้ชายออกลูกใส่รถมันสิแม่นมันสิคิว
อืม
ผู้หญิงออก
ผู้หญิงออก
ได้ลูกผู้ชาย
ออกคลิปอยู่เจ้ากระไดเนาะ
โอ้
เจ้าสิมาเถียงเฮ็ดหยังออกคลิปอยู่โอ๊ย
ข่อยก็ออกอยู่นี่แหละนี่
เอ็งว่าเฮ็ดคลิปเป็นไงนี่เอาแต่ความจริงของชีวิตมาใส่กับคลิปอยู่เรื่อยเลยเอาไปดอกข่อย
ครับขอบคุณหลายๆ
เอออ่า
เอาหยอกกันเล่นค่ะ
อืม
จ้าพ่อ
ครับ
ขออนุญาตถามเลยนะคะเด้อ
ครับผม
ไออยู่บ้านใดจ้ะ
นี่แหละ
หัวโกนถอดไว้
หน้าซ้ายเนี่ยครับ
บ้านหน้าซ้ายลูกสาวของพ่อบ่จ้าที่ออกลูกใส่รถ
ร้านครับ
หลานสาวหลานสาวแต่ว่าเป็นออกลูกใส่รถรถนี่เป็นรถไอของเฮาบ่ค่ะ
ครับรถยวนของน้องเคยนะครับ
โอ้ของน้องเขยป้ายทะเบียนย่ำจักบาทนะจ้ะ
เก้าสองศูนย์ครับ
เก้าสองศูนย์
เก้า
พี่น้อง
สองศูนย์
ครับตัวเดียวนะครับหมดมันมัน
ตัวเดียวเลยเก้าสองศูนย์เนาะ
โอ้เด็กน้อย
เด็กน้อยออกลูกใส่รถ
เด็กน้อยที่ออกลูก
อืม
ร้านครับร้านร้านเอาใช้รถ
โอ้หลาน
ไปสองหนึ่งอ่ะ
ใช้รถเลยเลยมาโปรดมาไปมาตามอาจารย์ก็เลยเข้ากันได้อาจารย์
อื มเรียกเขากัน
อืมอาจารย์ก็เป็นน้ำเก่าแล้วครับ
ครับ
ผมก็เลยว่ามาโปรดมาไปน้ำโชคน้ำกัน
อืม
ถอดลูกใช้รถเนาะครับ
เป็นเด็กน้อยไม่ยิ่งบ่ค่ะ
ครับ ก็จะออกง่ายที่ผมเอาดอกบัวมาให้ร้านนะ
อืม
ไปบวชพระแต่วัดอันนั้นน้ำมาต้มน้ำกินเลยออกลูกยากยากธรรมดาน่ะ
อืม
มาเลยโอ้ยว่าเจ็บท้องเท่านั้นแหละเขาลุกกันใช้รถเนาะก็
จ้ะ
บ่ท่านจะออกฮอดสะพานซ้ำครับ
อืม
ออกแล้ว
ออกเลยมันโอ้
ครับ
ทะเบียน
เลยว่าไปครับทะเบียนเก้าสองศูนย์ครับ
ครับทะเบียนเก้าสองศูนย์ครับแล้วก็มาตรงกับความฝันของพระอาจารย์เนาะครับเนาะ
เลยมาถามอาจารย์ว่ามาเข้ากันได้อาจารย์เหรอ
จ้า
ครับโอ้ก็ตรงกันครับเนาะ
อ่า
ตรงกันคืออย่างสุดแล้วเนาะ
นี่นะมันเป็น
นี่เนี่ย
เหตุบังเอิญเนาะ
อีกคลิปหนึงมามาเรื่อยๆมานี่มามาเพิ่นไทยนี่มานั่ง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะเด้อ
ว่าจังไดก็ค่ะ
แนะนำตัวเองก็ได้เด้อครับ
แนะนำกันนะครับ
อ๋อครับอ่าๆแต่โชคแต่ลาภนี่ล่ะ
แนะนำก็ได้ ว่าจะถามว่าญาเพิ่นไปหาเพิ่นว่าจังใดแน่ค่ะ
ย่าว่าตรงนะเพื่อนเพิ่นไปหาเนาะครับเนาะ
ค่ะ
เพิ่นก็บอกว่าลูกเอ้ยย่ามาหาว่าซั่น
อืม
ย่ามาหาได้ถามว่าย่ามาหยังเนาะครับ ผมมาหาลูกนี่แล้วว่าซั่นบัดนี้ย่าได้ว่าย่าเอาตัวดีมาให้
โอ้สาธุ
เพิ่นก็เลยว่าตัวใดเนาะย่าเพิ่นก็เลยว่าหาแปดสี่ลูกว่าซั่น
เฮ้ย
บัดนี้
อันนี้เรียกต้นตะเคียนนั่น
ครับบัดนี้ตื่นมาเช้ามาผมก็เลยนอนบ่หลับตั้งแต่ตีสองเลยมา ก็เลยมาหาเพิ่นซื้อน้ำแดงมาถวายเนาะ บาดนี้ผมก็เลยมาจุดธูปอธิษฐานยาเอ้ยลูกมาแล้วเด้อน้ำแดงมาถวาย ลูกได้บ่หลายดอกแต่ว่าเนี่ยผมลูกได้หาพันหนึ่งได้ว่าที่
อืม
แต่เจ้าโทรเมื่อคืนเบิดเนาะ
บ่แม่นผมย่างไปเบิ่งมื้อเช้าผมเห็นตัวเดียวกับเราเด้อ
บาดนี้
นั่นเหรอ
บาดนี้ จุดธูปอธิษฐานแล้วก็ผมไม่ได้ลูกแป้ง
มันเห็นห้าแปดสี่เห็นสี่ห้าแปด
เออเรียกมันขึ้นเรียกมันขึ้นมาอยู่ต้นตะเคียนเลย ที่หาแปดมันกลับเพิ่นไปบอกผมอยู่พุ่น
ย่างไปมื้อเช้าผมย่างไป ไปเพี้ยน
ผมไม่แน่ใจผมได้มาพี่
โอ้มันกลับกันกับที่
ครับ
ในฝันมันบ่ครับ
เพิ่ไป ในฝัน
อืม
แต่ว่าก็เป็นเลขตัวเดียวกัน
เป็นเลขตัวเดียวกันครับเลขตัวเดียวกันครับ
งวดวันที่สามสิบนี่แม่นบ่คะ
แม่นครับผมแม่น
เลขหยังคะ
ห้าแปดสี่
ห้าแปดสี่
ครับเพิ่นไปบอกอยู่บ้านเนาะบัดนี้ได้ซื้อน้ำแดงมาถวายอยู่ที่อยู่ในต้นตะเคียนยาวนี่ละ
ญาตะเคียนบ่คะ
ครับยาตะเคียนครับ มาเบิ่งแล้วอธิษฐานแล้วตัวหนังสือตัวเลขก็ขึ้นร้อยขึ้นมาเลย
อืม
ก็เลยเห็นสี่ห้าแปดวันนี้
อ่าวันนี้เป็นสี่ห้าแปด
ครับผมมันก็เลยกลับกัน ผมว่าจังไดก็ ว่ามันมั่นใจเติบพุ่นละ
ค่ะ
จังไดก็ตัวนี้ครับแล้วเลข
ที่ก็ลูกงาม
ห้าแปดสี่
เพิ่นเพิ่นบอกว่าแม่นดอกคนผมสิลุกพื้นที่เลย
บัดนี้ งวดก้อนนี่เป็นจังไดก็ครับงวดก้อน
เอ่องวดก้อนนี่คือยัง เพิ่นหาหาพระเขาไว้เพิ่นเนาะหาพระเขาไว้เพิ่นโยน โยย อยู่ปูเฮานี่เนาะปูไอ้หยังล่ะปูฤาษี
ปู่ฤาษีปู่ไผ่นี่ครับ
ครับปูฤาษีเฮาปูไผ่เฮานี่ล่ะ ก็เลยบอกไอ้ผู้เพิ่นขายหมูน่ะพี่ชายของยาคู่เฮานี่ล่ะ ได้บอกเจ้าเห็นบ่ตัวเลขน่ะออกจากหน้าผากเพิ่นนั่นล่ะ
อืม
เจ้าหาซื้อมันได้เด้อซื้อหลายๆระหว่างที่ เราจนบ่เชื่อผมเนี่ยนั่นนั่นน่ะเลขสามหาเจ้าซื้อเอาเลย มีเท่าไรจะซื้อรถมันเลยวางที่
โยมโยมใหญ่เพิ่นฝันว่าที่เพิ่นฝันว่า ผู้ใดหาเขาไปเพิ่นกิน เพิ่นอยากได้แนวเดียว อยากได้เราขาวซ้อนหนึง
อืม
อยู่เอาเอาไปไว้หน้าฤาษีเพิ่นบอกใหญ่เพิ่นก็สิเรียกที่ไหน
อืม
อยู่หน้าฤาษีมีพุทธพระพุทธ
พ่อแดง
ที่บัด
พ่อแดงอยู่บ้านไหน
ที่วัดทอนนี่แหละครับ
เรียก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 
พ่อเพิ่นนี่
เราเป็นร่องท่ายกมันอยู่นี่ละ ร่องตะเกียน
ครับ
อืม
อ่าพ่อแดงเพิ่นเป็นรองมัคคทายก
ครับวัดเอ่อหนองน้ำเพิ่น
วัดดงน้ำเพิ่นเด้อค่ะ
ครับผม
เพราะฉะนั้น ความแม่นยำ
หาออกไปเพิ่นเบิ่งกัน
งวดที่แล้วเพิ่นได้สามหาเข้าตรงๆเลยเด้อค่ะ
ย้ำให้จักบาทนะค่ะ
ย้ำความฝัน
ย้ำ
อ๋อเราเว้าว่าท่านจบให้ว่าให้ให้เราเว้าเรื่องที่ว่าตัวเลขที่เห็นงวดที่ผ่านมาอยู่
โอ้เอาสั่นเว้า
เอ่อตัวเลขงวดที่เห็นที่ผ่านมาครับเนาะแต่งพระเขาไปหาปู่ฤาษีเฮาแล้วเนาะ บาดนี้ได้บอกให้เพิ่นเบิ่งเจ้าเห็นบ่ตัวเลขเพิ่นให้เฮาแล้วที่
อืม
เลขสามหาตัวงามงามนี่จะเบิ่งคักๆเด้อว่าซั่น อ่าเราอยู่หน้าผากเพิ่นน่ะเพิ่นก็ว่าแต่ทำนี่ล่ะเนาะ
อืม
เจ้าไปหาซื้อเอารอด นี่แล้วยังมาแล้ว ก๋วยเตี๋ยวขาวนี่ครับ
อืม
บอก
ได้บอกให้เจ้าไปซื้อเอาเลยมีอะไรจะซื้อรถว่าซั่น
บอกตรงๆเลยเหรอติครับ เห็นยึดหน้าผากเลยติ
อืม
แม่นครับเห็นอยู่หน้าผากเลขสามห้านี่
ครับงวดที่แล้ว
ผมมั่นใจที่ เพราะผมก็ถือพระพิฆเนศด้วยกัน
อืม
ถือพระพิฆเนศด้วยกันผมก็ห้อยใต้ข้อมันนี่แหละ
ครับ
ผมก็คล้ายๆมันสิมีหยังซื้อกันได้ แต่ว่าเอ้า ถ้ามันบุญวาสนามีเด้ไก่มันออกตัวนี้เด้อ มันก็เลยออกอีหลีครับ
ออกสามหายอีหลีติครับ
ออกสามหาอีหลีครับ
ตรงๆเลยเนาะค่ะ
ครับออกสามหา
อืม
บัดนี้มาเท้าความถึงความฝันเฮาเนาะ
ครับ ครับ
ฝันเมื่อคืนนี่แม่นบ่ครับความฝันหรือเมื่อใดครับที่ฝันงวดนี้วันครับไป
เอ่อ ฝันฝัน ฝันเลขออกพอดี
ฝันต่องวดเลยเนาะครับ
ครับเลขออกฝันต่องวดได้ครับ
ฝันวันที่สิบเจ็ดเนาะค่ะ
ครับผมฝันวันที่สิบเจ็ด
ฝัน ถ้าฝันต่องวดนี่มันสิแม่นนี่เนาะครับตามปกติ
ครับ เพิ่นก็ไปหายาอยู่ก็ไปหาลูกเอ้ยยามาหาเด้อว่าซั่น ลูกยามาหาเด้อยามาหยังล่ะยาก็มาหาลูกนี่ล่ะมาหาตัวดีเพิ่นว่าจั่งซี้
อืม
ตัวใดล่ะยาก็ได้ถามมัน ห้าแปดสี่เด้อลูกว่าซั่น
โอ้ย บอกตรง
บาดนี้ตื่นมาเช้ามาผมบ่เนี่ยยังบ่ทันมั่นใจเจ้าของ ก็เลยซื้อน้ำแดงมาถวายเพิ่น มาถวายเลยไปจุดธูปข้างในนี่ บาดนี้บ่ได้ทาแป้งเลยครับเลขมันสิลอยขึ้นมาเลย เป็นสี่ห้าแปด
อืม
เลขตัวนี้นะครับ
ๆบ่ได้จุดธูปบ่ได้เฮ็ดหยังเลยติครับ
บ่บ่เออผมผมจุดธูปอยู่ครับจุดธูปอยู่แต่บ่ได้ลูบแป้ง
โอ้บ่ได้ลูบแป้งครับบ่ได้ลูบแป้ง
ครับผม
บ่ได้ลูบแป้งยาก แต่ว่าตัวเลขนี่สิปรากฏขึ้นมาเลยติครับ
ครับ ตัวครับตัวเลขขึ้นมาเลยครับตัวเลขขึ้นมาเลย
แดงจึ่งครึ่งเลยบ่ครับ
ครับผมไปชี้ให้เพิ่นเบิ่งอยู่ชี้ให้พี่ชายอยู่ผู้เดียวเพิ่น
ครับ
นี่เจ้ามาเบิ่งนี่เจ้าเห็นบ่เลข
เราเห็นบ่ล่ะครับ
เมื่อคืนนี่เพิ่นไปหาไปตัวนี้เห็น
เราก็เห็นคือกันแม่นบ่ครับ
ครับเห็นคือกัน
ไสน้อเราอยู่ไสน้อเนี่ยเอิ้นเรามายืนยันให้อีกแหน่เป็นหยังน้อ
อืม
ผู้ใด
บอกพี่ชายยะครู ก็บ่เป็นหยังดอกว่า แต่คุณน้าเราเว้านี่ก็ยืนยันได้ชัดเจนแล้วเนาะเพราะว่าความ
อืม
ผมว่ามันเพิ่นให้คักอยู่
ฝัน
เนาะอืมก็ถือว่า
ตามที่ผมมาเฮ็ดที่นี่เนาะ แต่เที่ยวก้อนดอกหาเก็ดนี่ ก็พระโยกเพิ่นเป่าสะเคบปุ๊บเพิ่นบ่ ผมก็เลยอธิษฐานบอกว่าพุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิด ผมก็เลยเอามือไปลูบลูบหาเก็ดขึ้นมาเลยผมซื้อหาเก็ดผมซื้อบ่กลับเลยครับ
อืม
ตัวเดียวเลย
อืม
ตัวเดียวต้นๆเลยครับซื้อบ่กลับเลย
ติครับ
อืม
ถ้ากันไปตัดอ้อยอยู่ป่าพุ่นเรียกออกมาออกก็ได้ละเลขออกหาเก็ดแล้ว
มี มี อืม
ได้แม่นอีหลี
คนมีเส้นเนาะมีนี่ก็เพิ่น
ครับแสดงว่าย่าเพิ่นสิ สินำเบิ่งอยู่
ถือกันถือกัน
ครับ
ถือ
แสดง
สินำเบิ่งอยู่
กัน
ว่าคุณน้านี่
ครับ
จักงวดแล้วครับที่ได้มานี่ครับ ที่ตามมานี่
ที่ได้มานี่มันหางวดแล้วครับผม
ห้างวดแล้ว
ครับถือหางวดซ้อนแล้วครับ
อืม
มีแต่ยาบอกค่ะ
ครับย่าย่าไปหา
มีแต่ได้อยู่ในภูมิวัดเฮานี่แม่นบ่ครับ
ครับ ในในภูมิวัดนาเพิ่นตรงนาเพิ่นเฮานี่ครับ
อืม อืม
พี่น้องฟังไว้เด้อครับขณะนี้แอดนี่ขนหัวลุกแล้วครับ
ต้น ครับต้นตะเคียนย่าเฮานี่ว่ามัน
อ่า
ครับว่ามันคักเติบ
คุณน้าเราบอกว่า
ว่ามันคักเติบอยู่
น้าเราบอกว่าห้างวดมาแล้วก็สิขนหัวลุกนี่ครับ
หางวดแล้วครับ
อ่า
งวดนี้งวดที่หกครับ
เข้ามาตลอด
ครับผมมาตลอดผมมาตลอด
เราก็ให้ตลอดเนาะ
อืม อืม
อันเป็นแม่ตะเคียนแม่นบ่ที่ให้มาตลอด
แม่นครับแม่นตะเคียนครับแม่ตะเคียน
อืม เอาเอา
เลขแม่ย่าตะเคียนนี่ให้ตลอด
แม่ตะเคียนเท่านี้นะ
ถูกตลอดพร้อมบ่แม่นว่าให้ตลอดถูก
แม่ย่าเพิ่นชื่อหยังคะ
เอ่อแม่ย่า
ตลอดพร้อม
สมอนสมอน
สมร
แม่ย่าสมร
แม่ย่าสมรครับ
แม่ย่า
ย่าตะเคียนย่าสมอน
ให้มาตลอดแล้วก็ถูกมาตลอดห้างวด
ครับถูกมาตลอดหางวดซ้อนนะครับ
ห้างวดติด
พี่น้องท่านผู้ชมครับ อันนี้คือ อ่าตัวเลขที่เพิ่นฝัน อ่าย่าสมอนไปหาเพิ่นฮอดเฮียน ไปบอกห้าแปดสี่ อ่ายามมื้อเช้าเพิ่นมาทางวัดเพิ่นไปต้นตะเคียนที่ย่า อยู่ เพิ่นไปเห็น สี่แปดห้า อ่าเลขขึ้นครับ อ่าเพิ่นเอาน้ำแดงไปถวาย อ่าสำหรับพ่อแดงบ้านท่อนนี่แหละ อ่าที่เพิ่นฝันเพิ่นได้หางวดแล้ว อ่างวดนี้เป็นงวดที่หกอยู่กับที่วัดดงนาเพิ่นเฮาเด้อ เอาก็ฝากไว้ทางพี่น้อง เอฟ ซี เฮาทางท่านผู้ชมที่ทางบ้าน อ่าเบิ่งแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่เด้อ เอาฝากไปทางช่องบ้านเฮาพาโชคแน่เด้อครับ ฝากให้กด อ่าติดตามช่องบ้านเฮาพาโชคให้แน่ อ่าจังไดก็ขอ อ่าพี่ขอน้องเฮาแหล้วเนาะเอาสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ